ไปกันอีกที่หนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่แปลกมากนะคะ
อา อา
เวลาหนาวๆแบบนี้ก็อยากหาคู่กันละค่ะ มันก็ไม่แปลกหรอกเรื่องนั้นน่ะ
เออครับใช่หาผ้าห่มไม่มีนะครับนี่นะ
ทำไมไม่มีล่ะ
อ้าวหนาวลมห่มฟ้าหนาวฟ้าทำไงครับก็หาคู่แต่มันหาไม่ได้อะ
คุณต้องบอกว่า หนาวเนื้อห่มเนื้อ
อ้าวเหรออ้าวผมแปลอ้าวครับอย่าพูดเหมือนคนอื่นทำไมล่ะ
อ๋อดีค่ะ ไม่ต้องเหมือนชาวบ้านเขาเลยนะคะ
<laughs> เออ
หนาวเนื้อห่มเนื้อนั่นเป็นสโลแกนของคนด้วย
เออ
และของนกยุงด้วยค่ะ มันรำแพนนะช่วงนี้
เออ
เพราะว่านกยุงตัวผู้นั้นต้องการจะหาคู่ที่ภาคเหนือค่ะพออากาศเย็นไม่ใช่แต่คนนะคะ
เพราะอะไรครับ โอ้
ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ้านโฮ่งลำปูนค่ะ
เออ โอ้
นกยุงออกมาแล้ว
นี่ๆๆโอ้ครับ
ตัวสวยๆในแน่นอนตัวผู้เนาะ
เออ
รำแพนละจ้าโอ้โห
โอ้
สวยไหม
อ๋อโชว์ถ้าเป็นผู้ชายก็โชว์กล้ามเบ่งกล้ามเบ่งกล้ามให้สาวหาให้สาวมอง
ลำแพนผู้ สาว แบ่งกล้าม โชว์สาวโอ้โหดูสิ
โอ
แล้วต้องสว้ยจริงอะไรจริงนะคะเพราะว่ามีนกยุงเยอะ
ครับ เออ
มีนกยุงตัวผู้ตัวเมียมารวมกันกว่า 50 ตัวโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ
เออ
พออากาศเริ่มเช้าขึ้นมาเย็นเจี๊ยบเลย
เออ ครับ
อันนี้ดิฉันอ่าน2รอบเลยนะเขาบอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่
เออ ว่าไงครับ
1 องศาเซลเซียส
ว้ายโอ้โฮหนึ่งนี่นะครับจะ
คุณสุวิทย์ มันจะหนาวขนาดไหนเนาะเอาแล้ว
โอ้ ครับโอ้ๆๆปอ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 
แหม อัน ฮะคืออะไรเหรอ
อ้าวอ้าวนะครับก็เหมือนกับไก่เนี่ยคุณนิชาอันนี้ก็คือว่านกยูงก็คือว่าไก่ฟ้าประมาณเดียวครับ
อ๋อนี่ไงตัวเมียตะลึงโอ้โหหล่อ
ก็คือว่าหาคู่ก็ต้องโชว์หล่อนะครับผายปีกสยายสารพัด เออ
เอาละตรงนี้คือลานรักลานนกยูงค่ะชาวบ้านหรือแอบดู
อา ครับ โอ
ไม่ได้แอบ้ดูหรอกก็คือไปเฝ้าชมดูว่าแหมมันสวยจังเนาะลำแพนเพื่อที่จะหาคู่กันแบบนี้ค่ะสัญชาตญาณของคนกับนกยูงก็เหมือนกันเวลาหนาวๆแล้วก็อยากจะเกี้ยวพาราสีค่ะ
นี่ๆๆๆ อืมครับ อา อืมครับ เออ ครับ
ก็เหมือนกัน50ตัวนี้ก็
เออครับ
จ้องกันเพื่อที่จะหาคู่จับคู่เพื่อที่จะวางไข่ต่อไปเดี๋ยวก็ออกไข่กันเยอะไปหมดค่ะฤดูร้อนก็จะมีลูกนกยูงวิ่งเต็มไปหมดนะคะ
เออครับ อื มครับ
ปรากฏการณ์นกยูงลำแพนนี่คนมาจากทั่วสารทิศเพื่อที่จะมาดูนะคะอากาศหนาวเย็นเห็นไหมโอ้โหเห็นไหมคนก็มาดูทะเลหมอกค่ะช่วงเช้าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ1องศาเซลเซียสค่ะที่บ้านห้องนี้นะคะที่เขตและห้ามล่าสัตว์ป่านี่ค่ะบนพื้นที่ดิฉันอ่าน2รอบเหมือนกันพื้นที่
เออๆ โอ้ครับ เออๆ เออครับ อาๆ
200,000 ไร่ค่ะ
โอ
โอ้โหคิดดูความอุดมสมบูรณ์มันจะขนาดเอาลำแพนอีกแล้วนะคะแล้วดูวิวทิวทัศน์นี่สวยงามมาก
้ครับ อา อื มครับ เออครับ
เหมือนกับโปสการ์ดเลยยังไงอย่างนั้นนะคะ
เออๆๆครับ
ตอนเช้ายิ่งอากาศหนาวนะจะเหมือนอยู่เมืองนอก
นะ เออครับ
แล้วก็จะดูนกดูพระอาทิตย์ดูทะเลหมอกมันสวยไปหมดเลยนะคะใครที่รู้สึกว่าโอ้โหปีใหม่นี้เชียงใหม่ไปแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวแน่เลย
เออ เออครับ
เราแวะลำพูนกันดีกว่าเราไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่ก็ได้ค่ะเชิญชวนเลยนะคะตรงนี้ไปเที่ยวกันโทรกันไปก่อนนะคะบางทีเนี่ยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานแห่งชาติอาจจะต้อง
โอ้นะ นะ อ๋อครับ นะ
จำกัดคนนิดนึงในช่วงปีใหม่
อ๋อครับ เออ
แม่มันเท่นะคะเนี่ยลำแพนขนาดนี้
เออครับใช่ใช่ไหมครับเดี๋ยวอา
น่ารักอยากมีหนุ่มๆมาเบ่งกล้ามแบบนี้คุณสุวิทย์
อ้อ <chuckles> อ้าวเหรอ <laughs> ไม่มีกล้าไม่เบ่ง
มันจะป้อๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เหมือนไก่แจ้นะครับป้อไปป้อมาอย่างเดียว
แล้วได้แฟนไหมอ่ะ
ครับ
มันจะไม่รำแพนมันจะรำคาญนะไหมตัวเมียเห็นแล้วแบบ
ใช่นี่นะ ธรรมชาติระหว่างสัตว์กับคนนะครับก็คล้ายกันนะคุณเดชานี่นะ
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลายรวมอยู่มากมาย